ฮัลโหลสวัสดีครับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการทบทวนคําศัพท์และประโยคที่สําคัญนะครับในบทที่1นนะครับในหนังสือสมัยชั้นป .5 นะครับไปดูกันนะครับสวัสดีครับเริ่มด้วยคําศัพท์นะครับในหน้านี้นะครับลองไปฟังในออดิโอบุ๊กนะครับเสียงจากออดิโอบุ๊กที่ครูเตรียมไว้ให้นะครับ โอเคนะครับออกเสียงอีกครั้งหนึ่งนะครับ assembly นะครับคำแรกนะครับ assembly แปลว่ารวมตัวรวมพลนะครับหรือว่าเข้าแถวนะครับ ยูนิฟอร์มยูนิฟอร์มเครื่องแบบเครื่องแต่งกายนะครับเพรสไทม์เพรส t i ม e เวลาเล่นเวลาว่างนะครับ history history ประวัติศาสตร์นะครับวิชาประวัติศาสตราา์ geography geography วิชาภูมิศาสตร์นะครับ IT i t นะครับวิชาเทคโนโลยีนะครับ office office แนะปลว่าสำน,นักงานนะครับ อเคต่อมานะครับในหน้านี้ก็จะเป็นหน้าที่ครูนําภาพมาจากหนังสือบบฝึกหัดนะครับซึ่งโฟกัสที่คําศัพท์เกี่ยวกับวิชานะครับเกี่ยวกับวิชาเรียนนะครับต่างๆนะครับ history history นะครับวิชาประวัติศาสตร์นะครับ geography geography วิชาภูมิศาสตร์นะครับ math math นะครับวิชาคณิตศาสตร์นะครับ English English วิชาภาษาอังกฤษนะครับ Art Art วิชาศิลปะนะครับ IT IT วิชาไอทีนะครับ Science Science วิชาวิทยาศาสตร์นะครับ Music Music วิชาดนตรีนะครับ PE PE ย่อมาจาก Physical Education นะครับในวงเล็บนะครับ Physical Education แปลว่าวิชาพละรศึกษานะครับ ต่อมานะครับก็มาดูประโยคนะครับที่ใช้ในการถามวิชาที่ชอบนะครับประโยคคำถามถามว่า What is your favorite subject? What is your favorite subject? แปบลบว่าวิชาที่คุณชอบคือวิชาอะไรนะครับก็ตอบว่า My favorite subject is English เป็นต้นนะครับ My favorite subject is English นะครับการถามตอบนะครับสามารถฝึกกันได้นะครับ โดยการตอบนี่ใช้เป็นข้อมูลในการเขียนนะครับบอกเกี่ยวกับตนเองได้ด้วยนะครับในประโยคคำตอบนะครับทวนใหม่นะครับ What is your favorite subject นะครับวิชาที่ชอบเธอคืออะไรนะครับก็ตอบว่า My favorite subject is English นะครับแล้วก็ My favorite subject is แล้วก็ตามด้วยวิชาที่ชอบนะครับอต่อไปนะครับ คำศัพท์ในบทที่1นะครับก็จะโฟกัสที่ยานพาหนะนะครับการเดินทางนะครับมาดูนะครับในแต่ละคำนะครับ by car by car นะครับด้วยรถยนต์นะครับ by bus by bus b u คือรถ bus นะครับ by train by train รถไฟนะครับ on foot on foot on foot คือเดินไปโรงเรียนนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาดูประโยคกันต่อไปนะครับ on foot by motorcycle ถ้ามาด้วยรถมอเตอร์ไซค์นะครับ by motorcycle by van by van นะครับ by van คือมาด้วยรถตู้นะครับต่อไปนะครับมาดูประโยคกันนะครับว่าใช้ยังไงนะครับ how do you go to school ในการถามนะครับ how do you go to school นะครับเธอไปโรงเรียนยังไงนะครับเธอไปโรงเรียนยังไงนะครับไปโรงเรียนได้อย่างไรก็จะตอบว่า I always go by bus หรือเราจะตัดเอาเวออกก็ได้นะครับแต่ถ้ามีเอาเวก็ดีนะครับเป็นการบอกถึงความถี่นะครับว่าฉันไปด,ไปด้วยรถบัสทุกๆวันนะครับเป็นประจำนะครับ I go to school by bus หรือสั้นๆเป็นตามตัวอย่างนะครับ I go by bus หรือ I always go by I always go by bus ในนี้นะครับ uh, I go to school by bus หรือ I go by bus นะครับแต่ในที่นี้เรา แต่ในตัวอย่างนี้คือเขาจะใส่คําบอกเวลาลงไปนะครับความผี่ลงไปมักจะนะครับมักจะไปด้วยรถบัสหรือถ้าบอกว่าไม่เคยไม่เคยก็ใช้ never นะครับไม่เคยเลยก็ never I never go on foot นะครับ I never go on foot ฉันไม่เคยเดินไปโรงเรียนนะครับ I never go on foot ตรงนี้นะครับนะครับใครไม่ทันนะครับสามารถย้อนกลับไปศึกษา เพิ่มเติมได้นะครับาสามารถกรอกลับไปทบทวนต่อได้นะครับ How do you go to school เธอไปโรงเรียนยังไงนะครับถ้าใชา้ความถี่เข้ามาด้วยคือไปทุกๆวันนะครับก็ I always go by bus แปลว่าฉันไปด้วยรถบัสทุกๆวันนะครับหรือถ้าบอกว่าไม่ไม่เคยไปเลยก็ I never go on foot ฉันไม่เคยเดินไปโรงเรียนนะครับ มาดูประโยคนะครับในการเขียนประโยคแนะนําตัวเองนะครับที่เรียบเรียงเป็นประโยคนะครับยาวๆนะครับเป็นเรียงความยาวๆนะครับมาดูนะครับ Hi my name's แล้วก็ชื่อเรานะครับ Hi my n a m e หรือ hello ก็ได้นะครับ My name's my name is นะครับ a m นะครับ I am อายุนะครับอายุเรานะครับ11 years old หรือ10นนะครับ e l years old นะครับ I'm a student at I'm a student at ตรงนี้นะครับ I'm a student at แล้วก็ชื่อโรงเรียนนะครับอันนี้ในตัวอย่างนี้ก็คือโรงเรียนของครูนะครับคืออนุบาลมานาวัชชังสกูลนะครับโรงเรียนของเราเองนะครับอนุบาลมานาวัชชังสกูลนะครับ My school starts at แปลว่าโรงเรียนของฉันเริ่มนะครับเริ่มก็เป็นเจ็ดโมงครึ่งแล้วกันนะครับ730 a.m. a.m. คือ ตั้งแต่หัวรุ่งจนถึงก่อนเที่ยงนะครับ7โมงครึ่งคือตอนเช้านั่นเองนะครับนะครับ My school starts at 7:30 AM นะครับตอนช่วงเช้านะครับ And finishes at finish แปลว่าเสร็จหรือเลิกนะครับตรงนี้เลิก at 3:30 PM นะครับ PM ก็คือตั้งแต่บ่ายจนถึงกลางคืนนะครับ PM นะครับ3:30 PM ก็คือ3โมงครึ่งนะครับ3โมงครึ่งนะครับบ่าย3โมงครึ่ง i go to school by นะครับจากเมื่อกี้นะครับจากประโยคเมื่อกี้นะครับ i go to school by เป็นประโยคหลักของบทนี้นะครับ i go to school by แล้วก็นักเรียนมาเรียนยังไงครับก็เขียนลงไปนะครับ by อะไรครับ motorcycle by car by bus by t r a n ก็เขียนลงไปนะครับแล้วก็ฝึกนะครับ my favorite subject is แล้วก็ตามด้วยวิชาที่ชอบนะครับ my favorite subject is แล้วก็วิชาที่ชอบนะครับอันนี้เป็นประโยคนะครับ ายาวๆที่เราต้องใช้ในการพูดและการเขียนนะครับในบทนี้นะครับอลองไปฝึกกันดูนะครับโอเคนะครับยุดบาย y ซย s ซูนนะครับไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับสวัสดีครับ